พามาดูมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็ขาวอวบอ้วนเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ เอาออกมาให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเพาะถั่วงอกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วเขียวที่เราซื้อมา จากห้างสรรพสินค้านะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้เท่าที่เราหาได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอาเมล็ดถั่วเขียวที่แตกหักที่เสียออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไป เพาะถั่วงอกเนี่ยเขาก็จะเน่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่แตกหักที่เสีย ก็พยายามเอาออกมาที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเพาะนะคะ เราก็จะล้างถั่วเขียวก่อนค่ะ ก็เอามาใส่ในกะละมังนี้นะคะ เราจะใช้น้ำที่ค่อนข้างอุ่นค่ะ หรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ ใส่ ลงไปในถั่วเขียวนี่ค่ะ แล้วก็ล้างนะคะ เห็นไหมคะ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นหน่อยนะคะ แล้วก็จะล้างประมาณสัก3น้ำค่ะ อันนี้ก็น้ำที่1เนาะ แล้วก็เอาน้ำออกมา ล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ ล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ นี่เป็นน้ำสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำอุ่นใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้เยอะๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถั่วเขียวเขาแห้งเนาะ เขาก็จะซึมซับน้ำเยอะเหมือนกันค่ะ เราทิ้งไว้ 6-8 ชั่วโมงหรือ 1 คืนก็ได้ค่ะ เราจะทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ ตอนนี้ตอนที่เราทำเนี่ยเป็นตอนเย็นค่ะ หลังจากที่เราแช่ถั่วเขียวในน้ำเป็นเวลา1คืนแล้วนะคะเราก็เอามาล้างน้ำอีก 3-4 น้ำก็จะได้ถั่วเขียวแบบนี้ค่ะอันนี้ก็พร้อมที่จะเพาะถั่วงอกกันนะคะ เราจะมาเพาะถั่วงอกในตะกร้านี้ค่ะอันนี้ก็มีรูอยู่ด้านล่าง ก็ช่วยในการระบายน้ำได้ดีเนาะแล้วก็ด้านล่างนี้เราก็ใช้กะละมังรองด้านล่างค่ะนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเพาะถั่วงอกเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมาจากด้านล่างใช่ไหมคะก็เอารอง ไว้แบบนี้นะคะ ตรงก้นตะกร้านี้นะคะเราใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำให้มันหมาดนะคะ แล้วก็มาวาง ใต้ก้นของ ตะกร้านี้นะคะก็ทำเป็นรูปกลมๆเนาะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาถั่วเขียวที่เราแช่แล้วนะคะตอนนี้จะเห็นว่าถั่วเขียวเนี่ยอิ่มน้ำเลยเนาะแล้วก็เอามา วางกระจายให้ไปทั่วๆค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ไปทั่วๆค่ะ เท่านี้ก็น่าจะได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาผ้าขนหนูอีกผืนหนึ่งเนาะ มารอง นะคะ หรือมาวางข้างบนนะคะมาวางอีกชั้นหนึ่งเนาะ ก็วางไว้แบบนี้ค่ะ เราจะเพาะถั่วงอก2ชั้นนะคะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆวางไว้เนาะแล้วก็ เอาถั่วเขียววางอีกนะคะถั่วเขียวที่เราแช่แล้ว เอามาวางกระจายให้ไปทั่วๆ อย่าให้หนาเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าหนาเกินไปเนี่ย ถั่วงอกก็จะไม่ค่อยอ้วนนะคะถั่วงอกก็จะผอม เพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่พอในการ เจริญเติบโตนะคะ อย่างประมาณนี้นี่ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ย ให้กระจายไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ข้างบนสุดเราก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ วางข้างบนสุดเป็นผ้าขนหนูที่ชุบน้ำหมาดๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็วาง ปิด ถั่วเขียวนะคะ วางปิดไว้นะคะ จะใช้สัก2ผืนก็ได้ แล้วก็ใช้สัก2ผืนค่ะ วางข้างบน ปิดทับ ถั่วเขียวให้มิดเลยนะคะ ปิดด้วยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะพรมน้ำอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าอยู่เมืองหนาวเนี่ยก็ใช้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ แล้วพรมน้ำนิดหน่อย เดี๋ยวถ้ามีน้ำไหลออกด้านล่างนะคะ เราก็เททิ้งค่ะ เท่านี้ก็พอค่ะ เราจะยกดูนะคะ มีน้ำไหลออกมาหรือเปล่า ยังไม่ไหลออกมา ถ้ามีน้ำไหลออกมาเราก็เททิ้งกันนะคะ แล้วก็วางไว้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะเอาจานนี้นะคะ ปิดไว้ข้างบนที่เราเพาะถั่วงอกค่ะ อันนี้เป็นตะกร้าที่เราเพาะถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีกระมังข้างล่างนี้นะคะ เราเอาใส่ในถุงพลาสติกสีดำค่ะ ก็ใส่2ถุง2ชั้นนะคะ เราเอาตะกร้าที่เพาะถั่วงอกใส่ในถุงค่ะ แล้วก็ปิดถุงด้วยนะคะ เหตุผลที่ว่าเราใส่ในถุงสีดำนี่ก็เพราะว่าป้องกันแสงเข้าไปข้างในค่ะ ถ้าแสงเข้าไปข้างในเนี่ยถั่วงอกเราจะไม่ขาวแล้วก็ไม่กรอบค่ะ นอกจากถุงแล้วนะคะ เราก็จะใช้ถาดปิดด้านบนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแสงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ในที่มืดนะคะ พรุ่งนี้เรามาดูกันต่อค่ะ หลังจาก1วันที่เราได้เพาะถั่วงอกกันนะคะ ถ้าเราดูใกล้ๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มงอกมานิดหน่อยละค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะทำขั้นตอนเหมือนเมื่อวานนะคะ เราก็รดน้ำให้ทั่ว ถ้าอยู่เมืองหนาวควรใช้น้ำอุ่นเนาะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ใช้น้ำธรรมดาค่ะ อย่างเรานี่รดน้ำวันละครั้งนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยรดเช้าเย็นก็ได้นะคะ ถ้าอากาศร้อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผ้าขนหนูปิดด้านบนนะคะทำเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ ผ้าขนหนูนี้ต้องซักทุกวันนะคะ ซักแล้วก็บิดน้ำให้มันหมาด เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ เพราะว่าผ้าเขาชื้นเนาะ เราก็ใช้คลุมแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ซักทุกวันค่ะ เราจะคลุม2ผืนค่ะ ผืนที่1เนาะนี่ก็ผืนที่2แล้วก็คลุมอยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราก็เอาจานเนาะมาปิดด้านบนแบบนี้ค่ะนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งรดน้ำไปนะคะก็มีน้ำไหลออกมาจากด้านล่างนะคะเดี๋ยวยก ตะกร้าให้ดูเห็นไหมคะมีน้ำไหลมาจากด้านล่าง เรารอสัก 5-10 นาทีนะคะจนน้ำไหลออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำในกระมังทิ้ง ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยน้ำอาจจะเสียแล้วก็เน่าเหม็นได้นะคะเราก็เอาน้ำทิ้งนะคะ หลังจากที่เราเอาน้ำทิ้งแล้วเนาะเราก็ทำเหมือนเมื่อวานค่ะ เราก็ เอาทั้งกระมังแล้วก็ตะกร้าที่เราเพาะถั่วงอกนะคะใส่ในถุงพลาสติกดำนะคะแล้วก็มัดปากถุงด้านบนก็ ปิดด้วยถาดเพื่อป้องกันแสงเข้าไปข้างใน พรุ่งนี้เรามาดูกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเพาะถั่วงอกได้2วันนะคะ ถ้าเราดูใกล้ๆเนาะตอนนี้เนี่ยเขาก็งอกเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ในการดูแลแล้วก็การปฏิบัติเราก็ทำแบบเมื่อวานนะคะ หลังจากที่เราเพาะถั่วงอกได้3วันนะคะตอนนี้เนี่ยก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะลองดึงถั่วงอกมาให้ดูนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ประมาณ1เซนติเมตรแล้วค่ะ พอถึงวันที่4ค่ะวันนี้ถั่วงอกเราก็ยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ ประมาณเซนครึ่งน่าจะได้ค่ะ ถ้าดูภาพโดยรวมนะคะเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วค่ะที่เราได้เพาะถั่วงอกค่ะ ตอนนี้ถั่วงอกของเราเก็บมาทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขาวแล้วก็อวบอ้วนดีนะคะ พามาดูมุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็ขาวอวบอ้วนเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ เอาออกมาให้ดูเนาะนี่ค่ะ เราก็จะเอาชั้นบนนะคะมาใส่ในกระมังนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วงอกที่เราล้างและทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็เอาไปปรุงอาหารได้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่7ของการเพาะถั่วงอกค่ะ ที่เห็นนี้เป็นชั้นที่2นะคะ ชั้นแรกเนี่ยเราเอาออกมาทานแล้วเนาะ แล้วก็ทิ้งชั้นที่2ไว้นะคะ พอถึงวันที่6เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ วันนี้ก็เป็นวันที่7ตอนนี้เนี่ยถั่วงอกเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ นี่ค่ะ ขนาดกำลังดีนะคะ เราก็จะเอาถั่วงอกนี้นะคะ ไปทำความสะอาดไปล้างเนาะแล้วก็ปรุงอาหารค่ะ ถ้าสนใจก็ลองเพาะดูนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะถ้าคุณอยู่เมืองหนาวเนี่ยผักอะไรก็ปลูกไม่ค่อยได้นะคะ ถั่วงอกปลูกง่ายค่ะ5วัน7วันก็ทานได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ